สวัสดีชาว โอ พี เอ็ม ทุกคนกันด้วยนะฮะผมตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มวงล้อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าลูกแก้วเนี่ยมันจะได้ง่ายจริงไหมฮะ เพราะว่าผมเห็นหลายคนเลยนะฮะในเฟซนี่โอ้โหโพสต์กันจังเลยว่าได้ลูกแก้วได้ลูกแก้วแล้วนะฮะ บางคนก็ใช้สองใบนะฮะบางคนก็ใช้สามใบ หรือถ้าพลิกๆหน่อยเนี่ยใช้ใบเดียวก็ได้แล้วนะเออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ อุ้ย ไอ้ยะ เกือบได้แล้ว แต่ว่าได้นี่มาก็ดีอยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะฮะ ที่เกมนี้จะแจกอะไรง่ายๆนะฮะ ผมก็เลยอยากจะลองท้าพิสูจน์หน่อยนะครับ ด้วยใบ วงล้อ ห้าสิบเอ็ด ใบนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะได้อะไรบ้าง อู้ เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาได้ง่ายจังอะแต่ทำไมผมได้ยากจังนี่ โอ้พ่อโอ้โห เหลือสามสามใบนะฮะสิบเอ็ดรอบ มา มาหน่อยจ๊ะจ๊ะ เอ้ยโอ้ <laughs> เอาเอาจริงดิ จะเล่นกันแบบนี้เหรอ ไม่ได้สิ เฮ้ย โอ้โห เหมือนแบบเฉียดเฉียดอะ ถ้าคนอื่นได้แล้วผมไม่ได้นี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่แปลกนะฮะ แต่ถ้าผมได้ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันแหละ หมุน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 ติ้วติ้ว โอ้โห การนับดาวสองใบ ตายละ เหลือยี่สิบเอ็ดนะ หมุนหมุนไป เข้าร่องไหมไม่เข้านะฮะ โอ้อะไรเนี่ย หมุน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 ไปหมุนไป ตึ๊บโอ้ยตัวแดงได้มาสองใบนะอ๋อ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ รอบนี้ก็น่าจะอู้ ได้มาแล้วนะ เฮ้ยมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเนี่ยแต่ผมว่าไม่ง่ายนะสำหรับผมเนี่ยหมดไป สี่สิบเอ้ยไม่ใช่ดิสามสิบสามสิบสี่ใบเหรอ หรือว่าสามสิบเก้าใบวะ สามสิบหกใบเออใช่ไม่รู้อ่ะ <laughs> น่าจะ สามสิบกว่าใบนะกว่าจะได้มาโอ้โห นี่เราจะต้องสุ่มต่อนะฮะเผื่อเผื่อว่าได้กล่องลูกหินนี้มานะครับ เผื่อว่าได้กล่องหินมา จะได้โชคดีอะไร จะได้ไหมเนี่ย โอ้อุ้ยอุ้ยได้เพชรมาเยอะเลยนะเนี่ย มาเหลืออีกสามรอบ ได้มาสักกล่องหนึ่ง กล่องหินเนี่ย จะได้เหลือๆหน่อยเวลาสุ่มตัวอื่นน่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมุนไวติ้วติ้ว ติ้วติ้วไปอีกโอ้โห ได้เศษกล่องเศษมา อะไรเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอารอบสุดท้ายนะ กล่องมาหน่อยเถอะสักกล่องหนึ่งนะ อืม มันต้องได้เลยวะจังหวะนี้โอ้ <laughs> ไม่ได้นะ สรุปก็คือไม่ได้เลยนะฮะ แต่อย่างน้อยก็ได้ลูกแก้วมานะ กับกล่องหินสัก อ่ากล่องหินกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็กล่องลูกแก้วหนึ่งกล่องนะ แล้วก็ชิ้นส่วนเก้ากล่อง ก็ถือว่าดีมากเลยเนี่ย อืมห้าสิบเอ็ดใบอะนะ เพราะว่ามันการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยใบใช่ไหม ซึ่งผมก็ยังเก็บไม่พอหรอกหนึ่งร้อยใบอะมีห้าสิบเอ็ดใบตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ได้มาสามสิบห้า สามสิบแปด มีต้องไปหาอีกสองชิ้น ไปหาซื้อจากไหนดี ดูสุดยอดมีไหม มีขายหรือเปล่า นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะ มันคนละอันกัน อ่า ที่โลกหายนะ น่าจะมีอะไร โลกหายนะมันมีสี่ชิ้นใช่ไหม อ่า นี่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  ไปจัดไปนะฮะ สี่สิบสองชุดได้ มาเฟีย ปุ๊บ โอ้ เอช พี โจมตี ไม่เปอร์เซ็นต์ด้วย มัธยม เอช พี อัตราต้านทาน โอเค จบเลยฮะ <laughs> มันเป็นอะไรของเขาเนี่ย เออ ตั้งแต่เล่นเซิร์ฟนี้มานี่ผมไม่เคยได้ off อะไรดีๆเลยนะเนี่ย อืม โอ้ เด็กแว้นเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เสียงดังจัง อืม ก็นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสุ่มก็รีบสุ่มเลยนะฮะ เหมือนว่าตอนนี้เรทกำลังขึ้นนะ